ฝ่ายค้านเนี่ยยังไงก็แพ้ และฝ่ายรัฐบาลกลับจะเล่นวิธีการประท้วงถ่วงเวลากินเวลาทำให้ขัดขาทำให้พูดจาไม่ได้เนี่ย
ครับ
ปกติการประท้วงเนี่ยมันน่าจะเป็นของฝ่ายค้านหรือเปล่า เพราะว่าแพ้อยู่แล้วฝ่ายแพ้
คืออย่างนี้ครับการลงมติเนี่ย ทั้งโดยระบบโดยประวัติศาสตร์เนี่ยก็แทบจะไม่มีครั้งไหนหรอก ไม่น่าจะมีครั้งไหนหรอกที่ฝ่ายรัฐบาลจะแพ้การลงคะแนนเสียง นะครับ การประท้วงเนี่ย มันไม่ใช่เรื่องว่าเป็นฝ่ายค้านหรือฝ่ายรัฐบาล การประท้วงเนี่ยควรจะเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อมีการทำผิดข้อบังคับเท่านั้น นะครับไม่ใช่ประท้วงเพราะว่าขัดจังหวะประท้วงเพื่อขัดขวางการอภิปรายประท้วงเพื่ออยากจะเอาความดีความชอบ กับ ฝ่ายตัวเอง ประท้วงเพราะอยากจะมาโต้แย้งข้อมูลไอ้อย่างนี้ประธานต้องเด็ดขาด ประท้วงเนี่ยต้องเป็นกรณีที่ทำผิดข้อบังคับเท่านั้น
และพอสื่อมวลชนถามนายกว่าจะมีองครักษ์หรือเปล่าท่านนายกบอกว่าอ๋อมีสิคะองครักษ์ก็มีแน่ อย่างเงี้ยเป็นการส่งสัญญาณหรือเปล่าว่าพวกประท้วงนี่คือพวกองครักษ์
ผมไม่เคยติดใจหรอกครับว่าจะบอกว่ามีหรือไม่มีผมรอดูวันจริงดีกว่าว่ามีหรือไม่มี